ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน เบิ่งอีสานประวัติบัตรตำนานเมืองคลิปนี้ ใบบุญขออนุญาตหยิบยกเอาความบุญวุ่นแสนสับสน ของสื่อบ้านน้ำเมืองในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนโยกย้าย สลับกันไปมาถึงสื่อบ้านน้ำเมืองแล้วกะสถานที่หรือว่าหม่องตั้ง ว่ามีความเป็นมาจังใด กว่าสิมาตั้งมั่นเป็นบ้านเป็นเมืองแล้วเจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลืองมาจนสู่มือนี้ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้ถึงความเป็นไปเป็นมา หลายๆท่านก็อาจสิบ่ฮู้หรือฮู้แต่สถานะปัจจุบันของเมืองบ้าน คลิปนี้เฮาจังมาไปนำห้อยความบุญบุญในอดีต เกี่ยวกับสื่อบ้านน้ำเมือง ของอำเภอกันทรลักษ์อำเภออุทุมพรพิสัย แล้วกะอำเภอกันทรารมย์กันครับ ทั้งนี้ทั้งอำเภอกันทรลักษ์อำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอกันทรารมย์ ล้วนแล้วกับเป็นอำเภอใหญ่และก็มีความสำคัญต่อจังหวัดศรีสะเกษครับ แต่แรกเริ่มเดิมที่นั้น สื่อของอำเภอเหล่านี้บ่ได้เอิ่นพื้นที่ที่เฮาเอิ่นในปัจจุบันนี้เด้ครับ สื่อบ้านน้ำเมืองเหล่านี้เป็นสื่อเดิมที่มีการปกครองขึ้นกับเมืองคูขันในอดีต ต่อมาภายหลังจึงได้มีการโยกสื่อสับเปลี่ยนมาใส่เป็นสื่ออำเภอทั้งสามอำเภอ ที่เฮาหูจักกันและก็คุ้นชินในปัจจุบัน ซึ่งสามารถเว้าโดยสรุปถึงประวัติศาสตร์และก็พัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่ไปที่มาของทั้งสามสื่อได้จังสี่ครับพี่น้อง คือหนึ่งการตั้งเมืองกันทรลักษ์และกับเมืองอุทุมพรพิสัยนั้น เมืองกันทรลักษ์และกับเมืองอุทุมพรพิสัยแยกการปกครองออกมาจากเมืองคูขันพร้อมกัน โดยเมืองทั้งสองนี้ตั้งขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ ปลายรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยท่านพญาคูขันภักดีศรีนครลำดวนหรือว่าท้าววัง ได้ขอกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งตำบลห้วยแสนไพอาบาน ขึ้นเป็นเมืองกันทรลักษ์ แล้วให้พระแก้วมนตรีท้าวพิมพ์เป็นพระกันทรลักษณบาล เจ้าเมือง พร้อมกันนั้นก็ได้ขอตั้งบ้านกันตวด ตำบลอุทุมพรขึ้นเป็นเมืองอุทุมพรพิสัย แล้วก็ให้ท้าวบุตรดีเป็นพระอุทุมพรเทสานุรักษ์เจ้าเมือง ดังที่ข่วมในพงศาวดารหัวเมืองมณฑลอีสาน กล่าวไว้ว่า พญาคูขันวัง ได้มีบอกกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอตั้งตำบลห้วยลำแสนไพอาบาน กับบ้านกันตวด ตำบลห้วยอุทุมพรเชิงเขาตกเป็นเมือง ขอให้พระแก้วมนตรีพิมพ์ยกกระบัด และท้าวบุตรดีบุตรพญาคูขันวัง เป็นเจ้าเมือง วันพฤหัสบดีแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าปีนี้ จังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกห้วยอาบานเป็นเมืองกันทรลักษ์ ให้พระแก้วมนตรีพิมพ์ยกกระบัด เป็นพระกันทรลักษณบาลเจ้าเมือง ให้ยกบ้านกันตวดห้วยอุทุมพร เป็นเมืองอุทุมพรพิสัย ให้ท้าวบุตรดีเป็นพระอุทุมพรเทสานุรักษ์เจ้าเมือง ขึ้นกับเมืองคูขัน พระราชทานถาดหมากคันโทเงินหนึ่ง สำหรับประคับทองคำหนึ่ง สัปปทนประตูหนึ่ง เสื้อเข็มขาบริวดอกหนึ่งแพร่สีติดคลิปหนึ่งผ่าสั้นวิลาดหนึ่งแพร่เพาะหนึ่งผ่าไล่เกี่ยวหนึ่ง เป็นเครื่องหยดคือกันทั้งสองเมือง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด แอดมิรัลผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศส แห่งเมืองไซง่อน แจ้งต่อรัฐบาลสยามว่า ตามที่พญาคูขันภักดีศรีนครลำดวนท้าววัง แจ้งไปยังเมืองกำปงสวาย ประเทศกัมพูชาในบำรุงของฝรั่งเศส ว่าได้รับโปรดเกล้าตั้งเมืองกันทรลักษ์และกับเมืองอุทุมพรพิสัยขึ้นนั่น สิลุกล้ำเขตแดนกัมพูชา ขั้นความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว จึงให้มีการไต่สวนและก็ทำแผนที่ส่งกรุงเทพ ทั้งนี้เพื่อบ่ให้เกิดข้อพิพาทกับฝรั่งเศส จึงได้มีการย้ายเมืองกันทรลักษ์ มาไว้ที่บ้านลาวเดิม คือบ้านบักดองอำเภอขุนหาญในปัจจุบัน และก็ให้ย้ายเมืองอุทุมพรพิสัย มาไว้บ้านปรือหรือบ้านผือ ซึ่งก็คือบ้านผือใหม่อำเภอกันทรลักษ์ในปัจจุบัน สอง การตั้งเมืองกันทรารมย์ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระแก้วมนตรีท้าวอ้นได้ถึงแก่กรรมลง จึงมีโปรดเกล้าตั้งหลวงลักษมนตรีท้าวบุญเรื่อง ซึ่งเป็นบุตรหรือว่าลูกของพระภักดีภูธรสงครามหรือท้าวศรีเมืองขึ้นเป็นพระแก้วมนตรียกกระบัดเมืองคูขัน ฝ่ายเมืองสังขะก็ได้มีใบบอกขอตั้งบ้านลุ่มพุกขึ้นเป็นเมืองกันทรารมย์ แล้วก็ได้ขอให้พระมหาไทย เป็นพระกันทรานุรักษ์เจ้าเมือง สาม การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง คือในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง จากระบบหัวเมืองมาเป็นอำเภอ มีการยุบเมืองต่างๆและก็ตั้งเป็นอำเภอ จังเช่นเมืองกันทรลักษ์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านบักดองอำเภอขุนหาญในปัจจุบัน เป็นอำเภอกันทรลักษ์และเมืองอุทุมพรพิสัยที่ตั้งอยู่ที่บ้านผืออำเภอกันทรลักษ์ในปัจจุบันเป็นอำเภออุทุมพรพิสัย ขึ้นกับเมืองคูขัน ในปีเดียวกันนี้เองเมืองศรีสะเกษก็ได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นสามอำเภอนำกันคือ อำเภอกลางศรีสะเกษ อำเภอปัจจิมศรีสะเกษและก็อำเภออุทัยศรีสะเกษ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มีการประกาศแบ่งมณฑลอีสาน ออกเป็นสองมณฑล คือมณฑลร้อยเอ็ดและก็มณฑลอุบลราชธานี โดยเมืองคูขันเมืองศรีสะเกษ และก็เมืองเดชอุดม ได้ไปขึ้นกับมณฑลอุบลราชธานี มีการปรับเวรเมืองทั้งสามเมืองให้เป็นบริเวณเดียวกันเอิ่นว่าเมืองคูขัน ศาลากลางอยู่ที่อำเภอกลางศรีสะเกษ ในปีเดียวกันนี้ก็ได้มีการยุบเมืองกันทรารมย์ให้เป็นตำบลกันทรารมย์และก็เปลี่ยนชื่ออำเภอคูขันให้เป็นอำเภอห้วยเหนือ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีการเปลี่ยนชื่ออำเภอกลางศรีสะเกษเป็นอำเภอศรีสะเกษ และก็เปลี่ยนชื่ออำเภอประจิมศรีสะเกษ โดยการย้ายชื่อจากเมืองอุทุมพรเดิมซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านผือในเขตอำเภอกันทรลักษ์ในปัจจุบันมาตั้งเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยเพื่อรักษานามเมืองอุทุมพรพิสัยเดิมที่ถูกยุบไป อำเภออุทุมพรพิสัยเดิมที่อยู่บริเวณบ้านผือได้ถูกยุบลงและก็ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอมาอยู่ตรงบริเวณตำบลน้ำอ้อม จึงได้ชื่ออำเภอใหม่ว่าอำเภอน้ำอ้อมในขณะนั้น และก็ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้มีประกาศจากทางกระทรวงมหาดไทย เรื่องโปรดเกล้าให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด เมืองขุขันธ์ จึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดขุขันธ์ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา โดยเริ่มแรกมีการปกครองอยู่นำกันเจ็ดอำเภอ คืออำเภอศรีสะเกษ อำเภอห้วยเหนือ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอท่าสร้าง อำเภอคง และก็อำเภอเดชอุดม มีที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอยู่ที่อำเภอศรีสะเกษ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้มีการเปลี่ยนชื่ออำเภอท่าสร้าง เป็นอำเภอกันทรารมย์เพื่อรักษานามเมืองกันทรารมย์ ปัจจุบันคือบ้านลุ่มผุก ตำบลกันทรารมย์อำเภอขุขันธ์ และก็ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอ จากบ้านท่าสร้างมายังบ้านคำบอน ตำบลดูนอำเภอกันทรารมย์ในปัจจุบันเพื่อให้ใกล้กับทางรถไฟ จากระยะเวลาที่ยาวโดนในการก่อนที่สิเป็นจังหวัดศรีสะเกษทุกมื้อนี้ สิเห็นได้ว่ากันทรลักษ์อุทุมพรพิสัยกันทรารมย์ต่างมีพัฒนาการที่มีมายาวโดน มีการเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนหลายครั้งหลายหนจากที่ตั้งเดิมของเมืองมาสู่การโยกย้ายน้ำบ้านน้ำเมืองเพื่อมาตั้งในพื้นที่ใหม่ เป็นการรักษาน้ำเดิมของเมืองในอดีตบ่ให้สูญหายไป กันทรลักษ์อุทุมพรพิสัยและกะกันทรารมย์ ยังคงอยู่ในฐานะเมืองใหญ่เป็นเมืองสำคัญของศรีสะเกษ ดังที่เคยเป็นมาในอดีต นี่แหละครับคือที่มาและกะที่ไปของสื่อบ้านน้ำเมืองที่เฮาหูจักกันซึ่งสรุปโดยย่อพ่อสิเข้าใจให้อีกเทื่อหนึ่งคือ ราชทินานามเจ้าเมืองกันทรลักษ์คือพระกันทรลักษณบาล เมืองเดิมตั้งอยู่ตำบลลำห้วยแสนไพอาบาน ปัจจุบันอยู่ในเขตของเขมร ต่อมาจึงได้ย้ายเมือง ขึ้นมาตั้งอยู่ที่บ้านบักดองอำเภอขุนหาญในปัจจุบัน ก่อนที่สินำชื่อเมืองกันทรลักษ์เดิม ไปใส่เป็นชื่ออำเภอกันทรลักษ์ในปัจจุบัน พัฒนาการอำเภอกันทรลักษ์เดิมชื่อเมืองอุทุมพรพิสัย ต่อมาจึงเปลี่ยนกลับขึ้นไปเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยซึ่งตั้งอยู่บริเวณบ้านผือใหญ่ในปัจจุบัน และก็ต่อมาได้มีการยุบเมืองอุทุมพรพิสัยเดิม และก็ย้ายที่ตั้งอำเภอไปตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำอ้อม แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอน้ำอ้อม ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากอำเภอน้ำอ้อม มาเป็นอำเภอกันทรลักษ์ โดยโยกชื่อจากชื่อเมืองกันทรลักษ์เดิมที่อยู่บริเวณบ้านบักดองอำเภอขุนหาญในปัจจุบัน เพื่อเป็นการรักษาน้ำเดิมของเมืองในอดีตไว้ อุทุมพรพิสัยเจ้าเมืองอุทุมพรพิสัยมีราชทินานามว่าพระอุทุมพรเทสานุรักษ์ เมืองเดิมตั้งอยู่บ้านกันตวดเขตตำบลอุทุมพร แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ของ เขมร ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ และก็ได้มีการย้ายเมืองอุทุมพรพิสัยเดิมขึ้นมาอยู่บริเวณบ้านปือ ซึ่งปัจจุบันนี้บ้านปืออยู่ในเขตของอำเภอกันทรลักษ์ ต่อมาจึงมีการนำชื่อเมืองกันทรลักษ์มาตั้งเป็น อำเภอกันทรลักษ์ ที่บริเวณบ้านน้ำอ้อมในปัจจุบัน และก็ได้โยกชื่อเมืองอุทุมพรพิสัย ไปตั้งเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยแทนที่ชื่ออำเภอประจิมศรีสะเกษ ซึ่งอยู่บริเวณบ้านสำโรงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยในปัจจุบัน ส่วนกันทรารมย์ เจ้าเมืองกันทรารมย์มีราชทินานามว่าพระกันทรานุรักษ์ เมืองกันทรารมย์ตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า เมืองเดิมตั้งอยู่ที่บ้านลำพุกตำบลกันทรารมย์อำเภอคูขันในปัจจุบัน ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง จึงได้มีการยุบเมืองกันทรารมย์ ให้เป็นตำบลกันทรารมย์ขึ้นกับอำเภอคูขัน และก็โยกชื่อเมืองเดิมให้ไปใส่ชื่ออำเภอกันทรารมย์ ที่บริเวณบ้านคำบอนในปัจจุบัน พัฒนาการอำเภอกันทรารมย์มีสามระยะนำกันคือ เริ่มต้นชื่ออำเภออุทัยศรีสะเกษตั้งอยู่บริเวณบ้านพันท่า ซึ่งก็คือบริเวณหนองอุทัยในปัจจุบัน ต่อมาได้ย้ายที่ว่าการอำเภอ ไปยังบ้านหนองกกและก็ท่าสร้าง ในเขตพื้นที่ตำบลหนองบัวในปัจจุบันและก็ได้เปลี่ยนชื่อว่าอำเภอท่าสร้าง ต่อมามีการตัดเส้นทางรถไฟ จังย้ายที่ว่าการอำเภอเดิมจากบ้านท่าสร้าง มายังบ้านคำบอน และก็ได้โยกชื่อเมืองกันทรารมย์เดิม จากทางบ้านลุ่มผุกตำบลกันทรารมย์อำเภอขุขันธ์ในปัจจุบันนี้ มาตั้งเป็นชื่ออำเภอ เพื่อบ่ให้สูญเสียชื่อเมืองเดิมที่เคยมีมา จังเหตุให้อำเภอกันทรารมย์ มีชื่อว่าอำเภอกันทรารมย์มาจนถึงปัจจุบัน ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องเล่าว การสับเปลี่ยนชื่อบ้านนำเมือง มีการโยกย้ายทั้งสถานที่ตั้ง ของเมืองและก็มีการสับเปลี่ยนสื่อระหว่างกันจากเมืองนั้นมาเมืองนี้ จนกว่าสิมาดำรงคงมั่นให้เฮาฮู้กันในสื่อปัจจุบันและก็ตำแหน่งที่ตั้งของบ้านของเมืองในปัจจุบัน อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของความวุ่นวุ่น จากสื่อบ้านน้ำเมือง ของทั้งสามอำเภอคือกันทรลักษ์กันทรลมอุทุมพรพิสัย ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้อง ซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ได้ YouTube ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ